คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการสร้างเกียรติบัตรออนไลน์พร้อมส่งเข้าอีเมลแบบอัตโนมัติง่ายๆด้วย Autocrat กันครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการสร้างเกียรติบัตรออนไลน์พร้อมส่งเข้าอีเมลแบบอัตโนมัติง่ายๆด้วย Autocrat กันครับ สร้างเกียรติบัตรแบบออนไลน์นะครับแล้วส่งเข้าไปให้กับผู้ที่มาอบรมกับเราแบบอัตโนมัตินะครับจะมีวิธีการอย่างไรวันนี้ครูติ๊กก็จะแนะนำการใช้ตัวส่วนเสริมในชื่อว่า Autocrat กันนะครับจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบวิธีการสร้างเกียรติบัตรออนไลน์พร้อมส่งเข้าอีเมลอัตโนมัติด้วย Autocrat กันครับเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของการที่จะทำใบประกาศแล้วส่งไปให้ผู้รับนะครับก็คือนะครับเราต้องมาสร้างในส่วนของใบประกาศไว้ก่อนนะครับนี่ผมสร้างไว้ตัวอย่างประมาณนี้นะครับเว้น รายชื่อที่จะต้องเติมเข้าไปนะครับผู้ที่เข้าร่วมอบรมหรือ คนที่ต้องได้รับใบประกาศก็เว้นชื่อไว้นะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สำหรับในส่วนของการสร้างใบประกาศไว้ก่อนนะครับต่อจากนั้นมานะครับ ไปที่ Google นะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับที่มุมขวาบนเนี่ยก็จะมี ไอคอนของเราอยู่นะครับถ้าไม่มีก็ให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้เพื่อจะ ใช้ฟังก์ชันเสริมของ Google ได้นะครับ ในกรณีที่เป็น Gmail ธรรมดานะครับแบบของผมเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถส่งใบประกาศได้จำนวนน้อยนะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะส่งได้ประมาณ1,000 ใบขึ้นไปต่อวันนะครับเราก็ควรจะเป็น อีเมลที่เป็นของ องค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนขององค์กรต่างๆนะครับที่มีชื่อแล้วขึ้นตรงกับ Google นะครับนะอันนี้ก็ สามารถจะส่งได้หลายพันใบต่อวันนะครับแต่ถ้า แต่หลักการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับดังนั้นผมก็สมมุติว่าผมใช้ Gmail ธรรมดานะครับในการ นี่ครับลงชื่อเข้าใช้เนี่ยนะครับนะ จากนั้นนะครับถ้าเรา ได้ลงชื่อเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปที่จุด9จุดตรงนี้นะครับ จุด9จุดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาหา Google Form นะครับ นี่นะครับ Form นะครับ เพื่อที่จะทำแบบฟอร์มการขอรับใบประกาศนั่นเองนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับมาสร้าง แบบฟอร์มแบบเปล่าตรงนี้ครับว่างๆตรงนี้นะครับก็คลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้เลยนะครับพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นฟอร์มเปล่าๆตรงนี้นะครับเราก็ใส่ชื่อตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับเราจะ ใส่ชื่อว่าอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบฟอร์ม แบบฟอร์มเอาเป็นแบบไม่เอาฟอร์มดีกว่านะครับเอาใหม่นะครับ ก็เขียนไปเลยนะครับว่าแบบสอบถามความพึงพอใจในการเข้าอบรมเพื่อรับเกียรติบัตรออนไลน์ก็ได้นะครับหรือจะใส่ชื่อโครงการก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็Ctrl C ตรงนี้เพื่อมาใส่ชื่อฟอร์มของเรานะครับนี่มาแล้วเห็นไหมครับนี่แบบสอบถามความพึงพอใจก็จะขึ้นมาตรงชื่อตรงนี้แล้วนะครับจากนั้นเราก็สร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ นี่นะครับเราก็จะมาสร้างแบบสอบถามกันนะครับคำถามแรกนะครับ คำถามแรกเราก็ให้กรอกชื่อครับ นะครับชื่อ สกุลประมาณนี้นะครับ ให้ใส่ชื่อสกุลนะครับตัวเลือกนะครับเราก็มาเลือกตัวเลือกแบบนี้ให้เป็นแบบตอบสั้นๆนะครับนี่ตอบสั้นๆนะครับเขาก็จะให้ตอบตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ระบุว่าจำเป็นนะครับก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ Copy ทำสำเนาขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับคราวนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น อีเมลนะครับ อีเมลก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ให้กรอกอีเมลนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเพราะเรากดคำตอบแบบสั้นๆเช่นเดียวกันนะครับก็ กด Copy ออกมานะครับทำสำเนาลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็น แบบสอบถามนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะให้เป็นแบบสอบถามความพึงพอใจในการเข้าร่วมอบรมหรือในการเข้าร่วมกิจกรรมอะไรก็ว่าไปนะครับเราก็เปลี่ยนตรงนี้ นะครับให้เป็นแบบหลายตัวเลือกนะครับหรือจะเป็นแบบกิจก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับพอมาในส่วนของความพึงพอใจตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับสำคัญคือ2ส่วนนี้ก็คือชื่อกับอีเมลนะครับแต่ทีนี้เราจะแฝงเป็นคำถามความพึงพอใจหรือจะเป็นแบบสอบถามหรือจะเป็นอะไรแล้วแต่เราจะออกแบบนะครับในที่นี้ผมจะสมมุติว่าเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจในการเข้าร่วมอบรมนะครับเราก็มาเปลี่ยนคำตอบตรงนี้ให้เป็นแบบกริดนะครับหรือจะเป็นแบบหลายตัวเลือกก็ได้นะครับ แบบช่องทำเครื่องหมายก็ได้นะครับเลื่อนลงก็ได้นะครับแต่นี้ถ้าเราอยากจะทำแบบสอบถามเราก็ควรจะเลือกเป็นตารางกริดหลายตัวเลือกนะครับแล้วก็คลิกแบบ หลายตัวเลือกตรงนี้ก็จะมีฝั่งแถวกับฝั่งคอลัมน์นะครับ ฝั่งแถวก็คือเป็นคำถามนะครับฝั่งคอลัมน์ก็จะเป็น ดีมากดีมากที่สุดปานกลางน้อยนะครับน้อยที่สุดอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กันลองดูสัก หัวข้อหนึ่งนะครับ นะครับสมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับฝั่งแถวก็จะเป็นข้อคำถามนะครับเกี่ยวกับ ด้านผู้บรรยายและวิทยากรนะครับก็จะมีอยู่5คำถามนะครับ ส่วนฝั่งคอลัมน์ก็จะเป็นมากที่สุดมากปานกลางน้อยน้อยมากประมาณนี้นะครับเราก็จะทำแค่ส่วนนี้นะครับต่อไปถ้าเราต้องการอยากจะสอบถามในเรื่องความพึงพอใจด้านสถานที่นะครับด้านการจัดเตรียมด้านอาหารด้านอะไรก็สามารถ Copy ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ Copy แล้วก็เปลี่ยนหัวข้อตรงนี้แล้วก็ เปลี่ยนข้อคำถามตรงนี้นะครับเราก็จะได้ ชุดคำถามที่เป็นแบบสอบถามแล้วนะครับทีนี้เราลองไปดูตรงดวงตาตรงนี้นะครับตรงแสดงภาพตัวอย่างตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นช่องประมาณนี้นะครับเราก็สามารถให้เขาติ๊กได้นะครับนี่ เขาจะติ๊กได้แค่หัวข้อเดียวนะครับประมาณนี้ในหนึ่งคำถามนะครับ นะประมาณนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นการสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็ปิดตรงนี้ออกไป นะครับ สมมุติว่าผมลบอันนี้ออกนะครับนะให้เหลือแค่ ข้อคำถามเดียวพอประมาณความพึงพอใจต่อวิทยากรเป็นตัวอย่างนะครับในคลิปนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่คำว่าการตอบกลับตรงนี้นะครับคลิกการตอบกลับนะครับ การตอบกลับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การวิเคราะห์ข้อมูลหลังจากที่ ผู้เข้าร่วมอบรมนะครับตอบกลับมาก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่มีใครมากรอกใช่ไหมครับเราก็มาที่ตรงนี้ครับที่เป็นลักษณะของชีตตรงนี้ครับที่เป็นลิงก์ไปยังชีตตรงนี้นะครับก็คลิกเลยนะครับ ก็ใช้ชื่อชีตเดียวกันกับ แบบสอบถามของเราได้เลยนะครับจากนั้นก็กดสร้างนะครับกดสร้าง รอสักครู่นะครับ ก็จะมี แท็บขึ้นมาใหม่1แท็บนะครับก็จะเป็นความพึงพอใจตามที่เราต้องการเห็นไหมครับจะมีคำว่าประทับเวลาชื่อนามสกุลอีเมลต่างๆนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปสร้างแบบ ใบประกาศหรือเกียรติบัตรกันนะครับเราก็มาเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ไปจุด9จุดนะครับเลือกหา สไลด์นะครับ นี่นะครับ Google Slide อยู่ตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปเลยครับเหลืองๆตรงนี้นะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าสไลด์ของ Google นะครับไปที่ นำแบบนำเสนอใหม่คือว่างตรงนี้ครับก็คลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับมานะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะคล้ายๆกับ Microsoft PowerPoint นะครับเราก็ไม่ใช้ตรงนี้แล้วก็ delete ทิ้งไปนะครับแตะแล้วก็ delete ทิ้งไป แล้วเราก็ไปแทรกนะครับหรือโดยการคลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะครับเปลี่ยนพื้นหลังนะครับใช้ว่าเปลี่ยนพื้นหลังก็คลิกเลยนะครับ เราก็ เลือกรูปภาพนะครับเราก็คลิกที่เลือกรูปภาพจากนั้นก็ไปอัปโหลดรูปภาพมาใส่นะครับเรียกดูตรงนี้นะครับ เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับมาผมเตรียมไว้ ตรงไหนเดี๋ยวก่อนนะครับ เตรียมไว้ตรงนี้นะครับจากนั้นก็กด Open เลยนะครับ นะครับ รูปก็จะเข้ามาอยู่ใน Google Slide ของเราแล้ว จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ นี่นะครับ เข้ามานะครับ พอเราได้ภาพใบประกาศมาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าใบประกาศที่เราได้มาเนี่ยมันถูกบีบอัดนะครับ เพราะขนาดที่ อยู่ใน Google Slide เนี่ยมันจะเป็น 16:9 นะครับไปดูที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงที่เปลี่ยนหน้ากระดาษตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นหน้าจอ 16:9 นะครับ ดังนั้นเนี่ยใบประกาศเราจะถูกบีบๆมันจะเป็นแบนนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เราก็ ต้องไปดูขนาดไฟล์ของ ขนาดใบประกาศที่เราออกแบบมานะครับ ก็คือเป็นรูปภาพ JPEG ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกขวาตรงรูปใบประกาศของเรานะครับ ไปที่ Property นะครับ แล้วก็มาที่ Detail นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ Dimension เนี่ยครับอยู่ที่ 2,000 คูณ 1,414 นะครับ เราก็จดค่าตรงนี้ไว้นะครับ2,000 คูณ 1414 นะครับจำไว้นะครับ เป็นพิกเซลนะครับทีนี้เราก็กลับไปที่ Google Slide เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ ในส่วนของการตั้งหน้าค่ากระดาษนะครับ ตอนนี้มันเป็นจอกว้าง 16:9 เราก็เป็นแบบกำหนดเองนะครับ ทีนี้กำหนดเองปรับค่าตรงนี้จากเซนติเมตรตรงนี้นะครับ ให้เป็นพิกเซลนะครับ นี่เราก็ใส่ค่าที่เราลอกมาเมื่อสักครู่นี้ของผมเป็น 2,000 นะครับ ต่อ 1414 นะครับ ของทุกคนเป็นอะไรก็ใส่ค่าเข้ามานะครับ จากนั้นก็กดใช้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ ใบประกาศของเราก็จะสมส่วนพอดีเลยเป๊ะเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เอาใหม่นะครับ เราก็เอาใหม่เราก็ไปที่เปลี่ยนพื้นหลังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่เลือกรูปภาพนะครับ ไปอัปโหลดมาดูนะครับว่าจะตรงกันไหมนะครับ นะครับ นี่ผมเลือกรูปแบบรูปนี้ก็กด นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะครับ นี่มาแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็คือในส่วนของ ใบประกาศที่สมส่วนที่เราออกแบบมานะครับ ก็จะได้ตรงเป๊ะกันพอดีนะครับ วิธีการแก้ไขเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาสร้างรายชื่อตรงนี้นะครับ โดยที่เราจะต้องไปดึงข้อมูลจาก spec sheet ที่เราได้มาตรงนี้นะครับ ให้มาลงในใบประกาศตรงนี้นะครับ จะมีวิธีการอย่างไรเราไปดูกันต่อเลยครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับ เราก็สร้าง ช่องชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็ไปหยิบเอาตัวอักษรหรือที่เรียกว่ากล่องข้อความตรงนี้นะครับ นะครับ มาลากเต็มกล่องมาลากเต็มใบประกาศเลยนะครับ นี่ใบประกาศเราสุดตรงนี้ก็ให้เต็มตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เปิดวงเล็บนะครับ เป็นวงเล็บแหลมเพื่อใส่แท็กนะครับ ตัวเล็กอยู่นะครับ ทีนี้นะครับมันเล็กอยู่เราก็ขยายใหญ่ได้นะครับขยาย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  นะครับลองดูนะครับ เอาสัก 22 จะได้เห็นนะครับ22 เล็กไปก็ 39ลองดูนี่นะครับ เสริมเล็บแหลมแล้วก็ เราก็ไปพิมพ์เราก็ตามไปที่สไลด์ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงชื่อสกุลตรงนี้นะครับ Copy ตรงนี้ไปนะครับต้องตรงกันนะครับ ต้องตรงกันเราก็ทำวิธีการโดยการครอบแล้วก็ Ctrl C นะครับเพื่อเอาชื่อเมนูตรงนี้มานะครับมาใส่ไว้ใน วงเล็บแท็กตรงนี้นะครับจากนั้นก็ Ctrl V นะครับ เมื่อมันเล็กเราก็ปรับให้ได้ก็คือ39เหมือนกันนะครับนี่ นะครับทีนี้ก็ปิดวงเล็บนะครับ นี่นะ มันเล็กอยู่เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับนี่นี่นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับทีนี้ ฟอนต์ไม่สวยเราก็สามารถแก้ฟอนต์ได้นะครับ สมมติผมไปเลือกเอาฟอนต์ โบวาเรียเนี่ยนะครับหนาก็ได้นะครับนี่ นะครับยังตัวเล็กอยู่ก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ เอาสักประมาณนี้ก็ได้นะครับจัดกึ่งกลางนะครับ จัดกึ่งกลางก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ให้อยู่กึ่งกลางแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็สำคัญคือตรงต้องมีวงเล็บแหลมๆตรงนี้นะครับเพื่อเปิดแท็กตรงนี้นะครับเพื่อเราจะดึง ข้อมูลในช่องชื่อสกุลมาใส่ณตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีอยู่3หน้าแล้วนะครับก็คือ3ข้อมูลแล้วก็คือข้อมูลจาก Google Form นะครับแล้วก็มา Google Sheet นะครับทีนี้ก็จะมาจาก Google Slide นะครับทีนี้ชื่อตรงนี้เราก็ตั้งชื่อว่าเกียรติบัตรก็ได้นะครับครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Google Sheet นะครับในส่วนที่เป็นเราตั้งค่าตรงนี้ไว้นะครับ เราจะต้องไปติดตั้งส่วนเสริมนะครับที่ชื่อว่า Autocrat นะครับเข้าไปนะครับ ส่วนเสริมก็จะอยู่ในส่วนขยายตรงนี้นะครับเราคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่ยังไม่มีนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่เคยโหลดมาติดตั้งใน Google Sheet ของเรานะครับเราก็ไปที่ส่วนเสริมนะครับจากนั้นมี dropdown ตรงนี้เราเลือกดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับเราก็คลิกเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปมองหา คำว่า Autocrat นะครับมีไหมถ้ามันหาเยอะนะครับเราก็ ค้นหาแอปตรงที่แว่นขยายตรงนี้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับA นะครับ Autocrat นะครับ A U T O C R A T นะครับ Autocrat ตรงนี้นะครับก็ คลิกเลยนะครับนี่ก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ไอคอนก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็กดเลยแดก นะครับกดคลิกเลยจากนั้นก็กดติดตั้งนะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกอีเมลที่เราจะต้องใช้นะครับเป็นผู้จัดหรือเป็นผู้ที่ต้องทำใบประกาศนะครับสมมติผมมีอีเมลตรงนี้ก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ ผมก็เลือกเลยนะครับ นี่นะครับก็เลือกอนุญาตนะครับข้างล่างนะครับ ก็มันบอกว่า จะหา Autocrat ได้ที่ไหนนะครับ ก็อยู่ Add-on แถวๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ จากนั้นก็กดปิดตรงนี้ไปนะครับ เราไปดูกันนะครับ ที่ส่วนขยายตรงนี้นะครับ Add-on เนี่ยนะครับ จากนั้นลงมาข้างล่างเราเขียนคำว่า Autocrat เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการอยากจะเปิดใช้งานก็กด Open เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ พอกด Open แล้ว เขาก็จะขึ้นมานะครับ นี่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ รอสักครู่ให้เขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับเข้ามาแล้ว จากนั้นก็กด New Job ได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับขึ้นมาแล้ว อันนี้อาจจะมี Error นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเขาสงสัยเป็นภาษาไทยนะครับ ข้อความต่างเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ จากนั้นตั้งชื่อ New Job นะครับ ในที่นี้เราก็ตั้งว่าใบประกาศนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ใบ Certificate นะครับ ก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ Certificate 001 ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด next ไปนะครับ นี่กด next ไป จากนั้นพอมาข้อที่2นะครับ ให้เลือก template นะครับ เราก็มาเลือกจาก ไดที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือในส่วนของ Google Slide นะครับ อยู่ในไดเราเนี่ยแหละนะครับ เราก็เลือกนะครับใบประกาศตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด select นะครับ select เสร็จแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ ใบประกาศมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ จากนั้นก็กด next ต่อไปครับ นี่ จากนั้นก็จะเข้ามา ในส่วนของ map source data to template นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ แท็กที่คำว่าชื่อสกุลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ นะครับ ตอนนี้นะครับชื่อสกุลก็จะ map กับคอลัมน์แล้วนะครับ คอลัมน์ก็จะเป็นชื่อสกุลตรงนี้นะครับ นี่นะครับชื่อสกุล แท็กตรงนี้ก็จะไป match กันกับ ชื่อสกุลตรงนี้นะครับ มาเช็คให้ถูกต้องเรียบร้อย จากนั้นก็กด next เลยนะครับ พอมาถึง file name ตรงนี้นะครับ ก็เราจะให้ชื่อว่า file name ว่าอะไรเวลาชื่อใบประกาศออกไปนะครับ เราก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็เป็น certificate เลยก็ได้นะครับนี่ หรือ ผู้เข้าอบรมอาจจะไม่เข้าใจ เราก็เปลี่ยนเป็นคำว่าใบประกาศเลย หรือเกียรติบัตรก็ได้นะครับผมใช้คำว่าเกียรติบัตรเลย ใช้คำว่าเกียรติบัตรเลยนะครับ ส่วน type ตรงนี้นะครับก็คือชนิดของ เอกสารที่เราปล่อยออกไปนะครับ เราก็เลือกเป็น มี Google Site กับ PDF เราก็เลือกเป็น PDF นะครับ ก็จะได้สะดวกสบายนะครับ แก้ไขไม่ได้นะครับ ในส่วนของ PDF เนี่ยนะครับ เราก็เลือกเป็น PDF นะครับ จากนั้นก็กด next ต่อไปนะครับ พอ next แล้วนะครับเขาก็จะถามหา ที่เก็บ ใบประกาศหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วจะให้ส่งไปทางด้านไหนนะครับ เราก็ควรจะไปเก็บไว้ในไดรฟ์นะครับ เราก็ไปเลือกไดรฟ์นะครับ ก่อนจะไปเลือกไดรฟ์นะครับ เราไปสร้างโฟลเดอร์ในไดรฟ์เราก่อนดีกว่านะครับ นะครับ ก็ไปที่ Google Drive ของเราเนี่ยนะครับ ไดรฟ์ที่เราสร้างนี่แหละนะครับ จากนั้นก็ นะครับ ไปที่ ใหม่ตรงนี้นะครับ เราก็ เลือกโฟลเดอร์นะครับ นี่ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา พิมพ์ชื่อว่า เกียรติ ผมสร้างว่าเป็น Certificate นะครับ 2566 นี่นะครับ ก็กดสร้างเลยนะครับ รอสักครู่นะครับขึ้นมาแล้ว Certificate 2566 นะครับ นี่ก็คือที่เก็บของเรานะครับเราก็ปิด Google Drive เราไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกนะครับ มาที่ชุดโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ เราก็ไปหาโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ Certificate 2 2566 ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลือกเลยนะครับ จากนั้นก็ select นะครับ ของเก่าไดของฉันก็เอาทิ้งไปนะครับ ให้เหลือแค่อันเดียวพอ นี่ก็จะเหลือแค่ Certificate 2566 ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ next ต่อไปได้เลยนะครับ พอมาถึงขั้นตอนที่ 6 นะครับเขาให้ add dynamic folder ไหมนะครับ เราก็ไม่ได้สนใจก็ข้ามไปนะครับ กด next เลยนะครับ ข้อ 7 ก็ set merge นี่เราก็ไม่สนใจเหมือนกันนะครับ ก็ next ไปนะครับ พอมาถึงข้อ 8 นะครับ ต้องการแชร์ doc ไหมเราก็บอก yes นะครับต้องการแชร์ไปเป็น PDF นะครับ ต่อมานะครับ เขาให้ส่งผ่านอีเมลไหมแล้วก็แชร์นะครับ yes นะครับ อันนี้ก็กด yes ไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับ อันนี้ to you can use ส่งนะครับ ชื่อผู้รับจะเป็นใครนะครับ เราก็ไปเลือกเอาอีเมลนะครับนี่อีเมลตรงนี้นะครับ ไปเลือกแท็กอีเมลนะครับ แล้วก็ไปเลือกแท็กอีเมลแท็กอีเมลนี้นะครับนี่อีเมลตรงนี้นะครับ Ctrl C ไว้ก่อนนะครับ นี่แล้วก็ to you ตรงนี้ก็เป็นอีเมลนะครับ ตามที่เราแท็กให้คอลัมน์ตัวอีเมลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ type in subject นะครับ ก็คือ ชื่อนะครับที่ผู้รับอีเมลจะเห็นจะชื่อว่าอะไรนะครับ ในที่นี้นะครับเราก็ ไปพิมพ์เข้าไปนะครับเราจะได้เห็นนะครับ ในที่นี้นะครับ สมมุติว่าผมจะใส่คำว่านี่นะครับ เกียรติบัตรโครงการอบรมเขียน โปรแกรมเบื้องต้นนะครับส่วนข้อความที่อยู่ในอีเมลจะให้เขียนว่าไงนะครับเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ เราก็ผมพิมพ์เข้าไปว่าขอแสดงความยินดีกับ ทีนี้ตรงแท็กตรงนี้นะครับ เราก็ไปลอกแท็กมา ให้ชื่อสกุลนะครับเดี๋ยวกันนะครับ Ctrl C ชื่อสกุลนี้ไปนะครับ จากนั้นก็ ย้อนกลับมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับนี่เราก็ เว้นว่างตัวนี้นะครับ Ctrl V นะครับ ก็จะเป็นชื่อนามสกุล แล้วตามด้วยมีวงเล็บแหลมๆตัวนี้นะครับแท็กชื่อสกุลนั่นเองนะครับ ที่ผ่านการอบรมการเขียนโปรแกรมออนไลน์นะครับ ขอท่านสามารถดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้ ตามไฟล์แนบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขียนเข้ามานะครับ จากนั้นก็กด next นะครับ นี่นกเน็กนะครับครับส่วนลำดับที่ 9 นะครับ เราก็ให้มัน run on form ticket นะครับหรือ trigger ตรงนี้นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ ตอบ yes นะครับ นะครับรอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วก็ save เลยนะครับ ก็กด save นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากดปุ่ม Play ตรงนี้ หรือที่เรียกว่า Run Job ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ เขา Active นะครับสำหรับให้ ตัว Autocrat เนี่ย Active นะครับสำหรับรับค่านะครับ เปิดรับค่าจาก Google Form มาให้เรานั่นเองนะครับเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกต ข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษที่อยู่ข้างหลังนะครับ เราเลื่อนมาดูข้างหลังตรงนี้นะครับ จะมีข้อความภาษาอังกฤษต่างๆขึ้นมา เป็นคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาตรงนี้ นั่นก็แสดงว่า สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เราก็ลองปิดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ทีนี้เราลองไปทดสอบดูนะครับก่อนไปทดสอบเราก็ไปจัดการ แบบสอบถามให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไปกลับมาที่คำถามนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกส่งนะครับ ส่งเราก็เลือกแบบเป็นลิงก์นะครับ นี่ตัดลิงก์ให้มันสั้นลงหน่อยนะครับ เราก็เอา Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปส่งให้ ผู้ที่เข้าอบรมนะครับ หรือเอาไปแปะ หรือเอาไปทำเป็น QR code ก็ได้นะครับ หลังจากที่เข้าอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอา QR code นี้นะครับ โชว์ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือส่งลิงก์ นี้ไปให้ผู้เข้าอบรมนะครับ ลองดูนะครับ พอผู้เข้าอบรมได้ลิงก์นี้แล้วนะครับสมมติผมไปได้ลิงก์นี้แล้วนะครับ เขาก็จะผมเปิดหน้าเปิดใหม่ก่อนนะครับ ไปที่หน้าต่างระบุตัวตน นี่นะครับ พอได้ลิงก์นี้แล้วนะครับ เขาก็จะเข้ามานะครับ กด enter นี่นะครับเขาก็จะมาตอบแบบสอบถามนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเขาให้ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ใส่ชื่อเข้าไป นะครับ ชื่อ นี่นายติ๊กกี้พลเมืองดีนะครับ อีเมลนะครับ เราก็ใส่อีเมลของนายติ๊กกี้เข้าไปนะครับนายติ๊กกี้พลเมืองดีตรงนี้นะครับ ก็ติ๊กไปนะครับ ตามที่ต้องการเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อนายติ๊กกี้เนี่ยนะครับ ผู้เข้าอบรมเนี่ยนะครับ ตอบแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดส่งใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ย้อนกลับไปดูกันนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาดูในส่วนของ นี่นะครับ มีผู้ตอบกลับแล้ว1คนเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ นายติ๊กกี้นะครับ เข้ามาทำงานเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอบแบบสอบถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วเลื่อนดูหลังนะครับ นี่สังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ตรงนี้ จะ ไปส่งใบประกาศตรงนี้นะครับ ไปที่อีเมลแล้วนะครับ เราลองไปดูอีเมลของนายติ๊กกี้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองเข้านายติ๊กกี้อยู่ไหนเอ่ย นี่ลองดูนะครับ อีเมลของนายติ๊กกี้ นี่ก็จะมีใบประกาศส่งมาที่อีเมลแล้วนะครับ เราคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่ครับเกียรติบัตรโครงการอบรมเขียนโปรแกรมเบื้องต้นมาแล้วเห็นไหมครับ และขอแสดงความยินดีกับนายติ๊กกี้พลเมืองดีนะครับ ชื่อเขาก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ นี่ที่ผ่านการอบรมอะไรก็ว่าไปนะครับ สามารถดาวน์โหลดเขาก็คลิกเข้าไปดูได้ตรงนี้นะครับ นี่ใบประกาศมาแล้วเห็นไหมครับนายติ๊กกี้พลเมืองดีมาแล้วเห็นไหมครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราสามารถปรับชื่อให้เขา มีความหนาความเข้มขึ้นกว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับ ต้องไปตั้งค่าตอนที่เราสร้าง Google Slide ได้นะครับ อันนี้ก็อย่างการส่งเกียรติบัตร นะครับสำหรับผู้ที่เข้าอบรมนะครับ ส่งไปให้แบบออนไลน์ไปที่อีเมลของตัวเองเลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ และนั่นก็เป็นวิธีการสร้างเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ พร้อมส่งเข้าอีเมลอัตโนมัติแบบง่ายๆด้วย Autocrat นะครับ ซึ่งเป็นส่วนเสริมที่จะคอยช่วยให้เรานั้นสามารถ สร้างเกียรติบัตรออนไลน์แล้วส่งไปให้กับเมลที่ผู้เข้าอบรมกรอกมาให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปประยุกต์ใช้งานกับกิจกรรมต่างๆของวิทยาลัยหรือขององค์กรต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งเกียรติบัตรไปให้กับผู้ที่เข้าอบรมแบบอัตโนมัติแบบออนไลน์นั่นครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตาม และอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ